Strange Pool สระน้ำประหลาดที่มีแต่คนแปลกๆ กับอะไรก็ไม่รู้ที่จะเรียกว่าฮาหรือกาวดี และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง karosPPM นะครับผมเรากลับมาอีกแล้วกับเกมเก่าที่เรารัก เกมที่เล่นเสร็จแล้วไมเกรนขึ้นอีกแล้วครับผม ก็คอนเซปต์เกมนี้
かわいいな。
หลายคนอาจจะคุ้นเคยครับผมเป็นเกมที่เราจะต้องจำสระน้ำนี้ ถ้าเกิดมีอะไรประหลาดในการมาสระน้ำนี้ครั้งต่อไป เราต้องเดินกลับ ถ้าเกิดไม่มีก็เดินไปต่อแบบที่ผมทำอยู่นี่แหละครับผม สิ่งประหลาดไปยังไงอย่างนั้นเหรอ นี่ไง <laughs> อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา หมากูเปลี่ยนไป ผมเพชรมันได้ไหมเนี่ย รูปได้ด้วย โอ้โอ้ โอ้
かわいいな。
ยังกล้าชมว่าคาวาอี้อีกเหรอเนี่ย ว้า กูไปละไปละไปละนี่ฮะ พอมีอะไรสักอย่างที่เราคาดว่าไม่ปกติ เดินกลับข้างหลังเลยครับผม อันนั้นผมว่าไม่ใช่ของที่ปกติแล้วควรมีอยู่บนโลกนะครับผมเราควรใส่ถุงเผาแล้วโยนลงทะเลพร้อมกับแบบเผาฉลามที่กินซากมันด้วยฮะ คอยยังชั่วหน่อย <laughs> แล้วได้เจอของประหลาดอีกแล้ว แหมเพื่อน เอ้ยเดี๋ยว เอ้า สลับร่าง อ้อ เดม ผมรู้นะว่านี่เหตุการณ์ประหลาด แต่ขอเก็บร่างนี้ได้ไหม ผมชอบเวอร์ชันนี้ว่ะไปต่อฮะ รัวๆ speedrun จะได้จบไวๆครับผม ห้องที่3ละนี่ครับผมถ้าเราเกิดไปถูกห้องเลขนี้ก็จะเพิ่มเรื่อยๆครับผมแต่ถ้าเกิดไปผิดมันจะกลายเป็น0ครับ อ๋อกลับร่างตัวเองละ เซ็งเป็ดเลยเอาละไหนเซฟมีอะไรประหลาดเปล่านี่อยู่ตรงที่เดิมมันนั้นที่เดิม ตรงหน้าต่างหมาก็ไม่มีอะไรประหลาดผมก็ไม่มีอะไรประหลาด งั้นก็น่าจะปกติแหละผมว่า ยกเว้นว่าจู่ๆจะมีแบบชายอ้วนหล่นลงมาจากฟ้านะ แต่แรกที่เจอก็ช็อกโลกเหลือเกินครับผม แหม อะไร <laughs> ทำท่าเลยแล้วเราดูหน้าเกรงขามขึ้นเยอะเลยวะ โอ้โหทะลุกำแพงเอา เดี๋ยวผมจับหมาได้ปะ จับไม่ได้เสียใจ อยากทีโพสใส่หมาสักหน่อยโชว์ให้น้องดูครับผมว่าคนแข็งแกร่งมันเป็นยังไง โอเคแปลกแน่นอนครับผมกับ ชั้น6ละ ปึ๊บ มีอะไรแปลกเปล่า โอเคตรงนี้ปกติ อันนี้เรียงปกติถูกต้องสระน้ำถูกต้องลูกบอลถูกต้อง สองคนนี้ถูกต้อง ไม่มีใครเพิ่มมาใช่ไหมแม่นาง ฉะนั้นรอบนี้ไม่มีอะไรปกติครับผม อะ ใช่ ไม่มีอะไรปกติจริงด้วย ว่าเดี๋ยวมันง่ายไปไหมเนี่ย มีอยู่7ด่านเอง จะจบแล้ว อ๋อมีอยู่9 9ไม่ใช่7โอเคแล้วไป ลำโพงไม่ได้ตามเรามาใช่ไหม เราก็ไม่ได้มีอะไรแปลกหรอก บนฟ้าอุ้ย What the เสียงอะไรเมื่อกี้ โอ้ อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะไอ้กอซิลล่าเมื่อกี้ นั่นไง ต้องใช้หางตามองเอาสินะอะไรแปลกฮะ ชั้น8ไป โอ้ของแปลกเยอะอย่างนี้ง่ายดีเว้ยอุ้ย อะไรเจ้ มีอะไรเหรอเจ้ ให้ช่วยอะไรครับ อยากมีเรื่องเหรอ กด E ได้
This is pool!
あなたが蹴落としたのは金の太っちょですか？
What the
それとも銀の太っちょですか？
เอาตำนานด้ามขวานทองคำอีกแล้วเมื่อกี้ผมทำชายแก่อ้วนเคลือบทองตกเลือกทำชายแก่อ้วนเคลือบเงินตกผมเป็นคนโลภฮะเมื่อกี้ผมเตะชายแก่อ้วนเคลือบทองตก
金の太っちょです。
あなたは嘘つきですね。太っちょを一人もあげません。行け、金の太っちょ。
ไปเลยเจ้าอ้วนทองเคลือบทอง อ้วน คุณโดนชายแก่อ้วนเคลือบทองตุ๋ยตุดเรียบร้อยแล้วชั้นศูนย์ เทพธิดามึงเอาชายแก่อ้วนเคลือบทองมึงคืนไปเลย อย่าหัดเป็นหมาขี้ตอแหลนะ
かわいいな。
แม้นโดนชายอ้วนเคลือบทองไล่ตามแล้วบอกไว้ก่อน เทพธิดาแสนสวยและมีออร่าใครจะไปรู้ว่าที่แท้จริงนางคือมารคอหอยครับผม เอาล่ะ ผมเบื่อสระน้ำโง่ๆนี่ละผมขอไปพักร้อนแป๊บหนึ่งละกันครับผมหนีจากทะเลโง่ๆนี่ขึ้นไปอวกาศที่รางดาวดีกว่ามาแล้วครับเล่เข้ามาพ่อแม่มดท่านเฮอร์ต้าปรากฏตัวมาแล้วในรางดาว HonkaiStarRail ของเราอัจฉริยะหนึ่งเดียวของเราที่เราตามหาล่องรอยมาจากน้องคุลูคุลู ในที่สุดตัวแม่ของน้องก็โผล่มาแล้วครับผม แถมลากอัปเดตมาอีกเป็นพรวนเลยกับอัปเดต 3.0 ที่ยกเครื่องให้เกมเล่นง่ายขึ้น อัปเดตคุณภาพชีวิต Quality of Life อีกมหาศาล และเนื้อเรื่องที่มาพร้อม map ใหม่ Amphoreus ที่สไตล์เมืองในครานี้เป็นแบบโรมันผสมผสานกับแฟนตาซีที่มีส่วนย่อยท่านอีกอื้อเลย และเมื่ออัปเดตใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีของฟรีแถมมาด้วย และรอบนี้ 5 ดาว มี 5 ดาวให้เลือกเลยด้วย ย้ำว่าเลือก ชาวบ้านเขาเปิดได้ตัวนี้กันดีจังเลย ผมอยากลองได้ตัวนี้มั่งแฮะ โอกาสมาถึงแล้ว แล้วก็ยังมีแจกอีกชั้นครับผม warp มันคือ warp สุ่มตัวละครฟรีอีก 10 ครั้งครับผม แล้วก็มี Stellar Jade รวยเป็นผงให้ด้วยอีก 50 เม็ดครับ โค้ดอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ top comment นะครับผม รับได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ครับผม มีทั้งคอม PS5 Android และ iOS ถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้สามารถดาวน์โหลดที่ใต้คลิปเลยครับสำหรับตอนนี้ครับผมกลับเข้าเกมนี้ แล้วผมจะต้องหาทางล้างแค้น ใช้อ้วนเคลือบท่อเมื่อกี้ก่อนละ ก้าวด่านกูเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นหมดเลย โอ้ อะไรแต่ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์ฮะ โอ้ย เชี่ย โอ้ กุมารใครวะ <laughs> กุมารตาเด็กสมบูรณ์สงสัยตอนที่แบบผ่านโรงเรียนแถวสมุทรปราการแน่เลยฮะ <laughs> โดดลงน้ำได้ไหมเนี่ย ผมเอาหลังเขี่ยมันลงทะเลเลยได้ไหมไม่แปลกก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้ว ไปกุมารทองตาเด็กสมบูรณ์ เองของแปลกจากนั้นอยู่ที่ห้องนั้นต่อไปแหละ เกมชั้น2อุ้ย อย่าไปรบกวนเวลาส่วนตัวเขาเขากำลังแซบกันอยู่ เอา โอ้โห สรุปไม่ได้แซบ มันพยายามฆาตกรรมนี่หว่า แล้วโดนลูกหลงด้วยตายเลย เยี่ยมเจริญพร ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อกางเกงเปลี่ยนสปีโดเปลี่ยนสีอุ้ยแต่สีนี้ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยแฮะ ผมชอบสีเขียวนี่ว่ะ เห็นแล้วสดชื่น ครับไหนมีของแปลกเปล่า หลอดไฟลำโพงไม่ตาม สระน้ำไม่เปลี่ยน เราไม่มีเงาในกระจก ของแปลกอีกอย่าง เยี่ยมรอบนี้เราเป็นแวมไพร์ครับผม อุ้ย ไอ้วันนี้ตุบ ทันสมัยขึ้นเยอะเลยเนี่ย ตัดขนมาใหม่แล้วน้อง ก็รูปน้องได้ไหม สากมือไม่ได้ ได้โปรดอย่ากลายเป็น Terminator นะลูก
かわいいな。
ถึงจะอยู่สภาพนี้แต่ก็น่ารักกว่าไอ้หมาแปลกๆตัวแรกที่เจอนั่นเยอะเลยเพื่อน ไปกลับบ้านเลยครับเปล่า เอาไปขายได้หลายตังค์เลยนะเดี๋ยวบอกไว้ก่อน ระวังโจรลักสายไฟนะสหาย โจรเดินผ่านนี่ไม่รอดนะ ค่าตัวแพงฮะน้อง ชั้น6เยี่ยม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 ใกล้ถึงเดิมแล้วใกล้ถึงที่เดิมแล้ว ใกล้ถึงที่เดิมแล้ว ตัวเราไม่มีของแปลกชั้นบนนี่ไม่มีอะไรแปลกโอเคไม่มีของแปลกฮะ รอด ไป โอ้7 7 7 7 7อ้อ come on อะไรวะ อะไรมันแปลกวะ มันมีอะไรแปลกเหรอเมื่อกี้ ผมมองไม่เห็นปลาตัวไหนตัวหนึ่งในทะเลที่มันเพิ่มมาหรือเปล่าวะ หรือว่า พระอาทิตย์เหรอก็ไม่น่าใช่ วน88ล้านรอบไม่พ้นสักที เอ้า เจ แหม เมื่อกี้ทำอะไรใครไว้ฮะ เอาตั้งเทพธิดานั้นออกมาครับ
あなたが蹴落としたのは金の太っちょですか？
รอบนี้สีเงินละกัน
いけ、
เรียบร้อย
金の太っちょ。
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอย่าหวังว่าจะได้บรรทายกูเพื่อนรอบนี้กูชินละโอ้ ไป ชั้นที่4อยากเจอ ชัดเจนเลยว่าไม่ปกติ ถ้าผมยุ่งกับวัตถุประหลาดนี่กูจะตายปะเนี่ย น้อง ถอยไป อันนี้เป็นเขตกักกันเชื้อเกิดคดีฆาตกรรมตรงนี้ <laughs> กด E ได้ด้วย <laughs> ไม่อยากกด อย่าบอก ล้างมือ <laughs> เอาอีกที ต้องตบจริงใช่ไหมเนี่ย ไขมันกระเพื่อมเลยแม่ อันนี้มันจะเขียนว่าอะไรเนี่ยทำไมตัวหนังสือมันเริ่มคุ้นๆแล้ววะ นั่นไง คืออะไรวะมันเขียนว่าห้า อะไรอ่ะก็คือต้องรอดจากมันให้ได้เหรอ อ๋อประตูปิดอ๋อเวรกรรม เอาจริงดิ ไม่เป็นไรฮะยังไงก็รอดเชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะดูจากความฟิตของร่างกายแล้วแหละเฮ้ยเอาเพื่อนมาวันนี้ cardio กันหน่อย แต่ชีวิตจริงอย่าวิ่งรอบสระนะครับผมลื่นล้มหัวแตกผมไม่รับผิดชอบนะเอาวิ่งละวิ่งละ นางเอาจริงแล้วฮะแล้วทำไมชายอ้วนในสระน้ำนี่จะต้องแค้นอะไรเรานักหนาผมไม่เข้าใจเอ้เพื่อน จะครบ3 นาทีละ แมสแดดอย่างนั้นเป็นนาทีเผาแคลอรี่รัวๆเลยนะโอ้เดี๋ยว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  The Ring มาเป็น The Ring เลยที่ผายอุ้ยมันเร็ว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 มากเร็วมาก speed ใกล้เคียงกันมาก เร็วกันมันจะตามผมทันละมันจะตามผมทันละ หายหายไปเถอะไปเถอะโอเค ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าชายอ้วนเดอะลิงแล้วฮะ อู้ รอดมาได้เมื่อกี้ ปาฏิหาริย์แท้ๆ อ้าวออกประตูผิดทาง เฮ้ยโยสหายกลับมาอีกแล้วใช่ไหมรอบนี้ให้จับได้ง่ายๆเลยแล้วกันนะ <laughs> ใช้อ้วนเขย่าตายกลับมาศูนย์ใหม่เลย แบบเฮ้ยคุ้มค่าไหมเนี่ย โอ้โห บัตรสีบัตรเถลิงแต่เช้า เอาโยนมาลงอ่ะ แป๊บก่อนไหนๆอันนี้ก็ชั้นหนึ่งเองฮะโยนกูลงอีกรอบ สวัสดีเตงมาอยู่ด้วยแล้วเจอกันพบหน้าอีกใครไปโลกไหนแจ้งด้วยแล้วกัน ไปต่อ เดี๋ยว เอ้า อีกแล้วเหรอ แม่ สควิดเกมจะมีอยู่3ภาค เองก็มา3ภาคพร้อมกับสควิดเกม3พอดีเลยเนาะ เอาล่ะรอบนี้ไปยุ่งด้วยแล้วกันเบื่อหน้าอีกแล้วเพื่อนชู่ ไปกลับ อ่ะอันนี้จากสีแดงเป็นสีน้ำเงินรอบนี้ชัดเจน ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ เลขสอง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 เถอะครับ เลขสอง yes โอเคข้างหลังนั่นก็เปลี่ยนได้มีการเปลี่ยนแปลงเอาละแล้วรอบนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเคย ผมว่าคำตอบมันอยู่ที่สองคนนี้นี่แหละ ต้องดูนางให้ดีๆฮะ พระอาทิตย์อยู่ตำแหน่งเดิม ทุกอย่างที่เดิมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแปลกรอบนี้ จ้องไว้ อาปะเตือปะเตืออาปะเตือปะเตือ ปะเตือ เมื่อกี้คืออะไรมึงสองคนรู้ไหมฮะหัวนมมึงกลายเป็นสีม่วงหรือยังไงวะ มันคืออะไร อูอีอีอาอีอูอีอีอีอาอีโอเค เริ่มเสียแล้ว มาชั้น6มันต้องมีของแปลกแหละไม่มีทางที่4ชั้นมันจะไม่มีอะไรแปลก ดวงไม่แจ็คพอตขนาดนั้นหรอกมั้ง มั้ง เฮ้ย จะไม่มีจริงอะ ไม่มีแปลกอีกแล้ว ไม่มีแปลกอีกแล้ว จุดจุด กาด เจ็บอยู่ อ่ะ นี่ไอ้นั่นคอหักได้ในกระจก ผมต้องสังเกตผ่านกระจกบ่อยๆแล้วสินะผมว่า โอเค เจออีกหนึ่งครับผมทุกความรู้คืออาวุธ อาวุธ ด่าน2แล้ว speedrun go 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 เร็วเร็วเร็ว ต้นไม้ปกติขวดแชมพูปกติผู้หญิงผู้ชายปกติหมาปกติ เรา ไม่ปกติ สมองกูเนี่ยเอ๊ะผมเล่นเกมแนวนี้บ่อยนะแต่ทำไมเกมนี้มันยากสุดเลยวะ พวกแก๊งชายอ้วนไม่โผล่มาเลยอะช่วงหลังๆไม่น่าไปด่าเขาเลย เขาทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะพระอาทิตย์นี่ใช่ไหมเนี่ย พระอาทิตย์มันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่จุดใช่ปะผมว่ามีสิทธิ์ ผมว่าพระอาทิตย์เนี่ยน่าจะตัวดีเลย ไหนดูซิไม่มีอะไรแปลกนะรอบนี้ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์รอบนี้เป็นแบบนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่เราน่าจะแพ้หลายๆรอบเพราะพระอาทิตย์นั่นเลยฮะ อันนี้เหมือนเดิม ชายถือกล้องเหมือนเดิมผู้หญิงเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะนางอวบขึ้นปะเนี่ยผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมแต่ผู้หญิงรู้สึกว่าขาใหญ่ขึ้นผมว่านางขาใหญ่ขึ้น ไปลองดู นั่นไงจริงด้วย ขาใหญ่ขึ้นก็ได้เหรอ เดี๋ยวก่อน เราอ้วนขึ้นปะ ใช่เราอ้วนขึ้นนิดหน่อย อันนี้ปะที่เราหามาตั้งนานแต่ไม่เจอเนี่ย โอ้ yes ใช่ เราอ้วนขึ้นนิดหน่อยมึงก็นับเหรอ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วน่าจะผ่านละ น่าจะเป็นอันเมื่อกี้แหละที่มีปัญหาฮะ แอนอ้วนขึ้นนิดหน่อย ด่าน5 yes ในที่สุดกูผ่านแล้ว อุ้ย ไฮ ก็ไปทำ What the โอ้กุมารทองเด็กสมบูรณ์อีกเวอร์ชั่นว่ะ บักเอฟ ใครดำของใส่กูอีกไปออก The Ghost Radio ไหมเพื่อน ดังเลยเนี่ย คนดูทะลุ300,000น่ะ <laughs> รับประกันได้เลย มีใครสนใจ รับกุมารทองเด็กสมบูรณ์รอบนี้ไปรับเลี้ยงอีกไหมครับผมมีของรอบที่แล้วละ ไอ้นี่รับไม่ไหวฮะหนัก หนักคอ แล้วก็อันนี้โอ้ ง่ายขึ้นเยอะหลังจากเริ่มเจอของแปลกๆโอ้ หวัดดีหนู ใครมันมือบอลเขียนหมาวะเนี่ย 4WD ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับผมแต่สงสารน้องหน่อย เขียนซะชัดเชียร์อย่างน้อยเขียนคิ้วให้น้องแทนก็ได้นะถ้าเกิดเอาเป็นของที่ลบได้ง่ายๆหน่อยเนี่ย
かわいいな。
คาวาอี้ สงสาร ไอ้นั่นแน่เลยกล้ามมือบอลแน่เลยเขียนหมาผมเนี่ย อุ้ย น้าแมนนี่เฟอร์รี่ป่ะ ห้องสอง น้องหมานี่ได้อีกแล้ว ปึ๊บ มีของแปลกนี่มันเล่นง่ายจริงๆเว้ยพอไม่มีของแปลกเล่นอย่างยากนั่นไงชัดเจน 4 5อะไรแปลกเปล่า นี่ไง ชายอ้วนมองแล้วผ่านจากกระจก นี่แน่นี่คือสระน้ำ
あなたが蹴落としたのは金の太っちょですか？
ไม่ใช่ทั้งคู่ ผมผลัก ชายอ้วนปกติลงไป
普通の太っちょです。
คือโนสตัวสึ
あなたは正直者ですね。太っちょを全部あげましょう。
ผมเป็นคนซื่อสัตย์ฮะ เลยได้ชายอ้วนทุกขนาดกลับบ้าน ใครสนใจช้อปปิ้งกุมารทองกับผมไหมครับผมมีให้ทุกแบบ โอ้โห โอ้ยมองไปมาตัวขวาบนเหมือนกอริลล่าว่ะ ส่วนในตัวทางขวาที่เป็นสีทองก็ดิมเปิลในม็อบไซโคร้อยอ่ะ อะล่ะแปลกแน่นอนครับผมกุมารทองเต็มตัวขนาดนี้ไม่แปลกให้มันรู้ไป อุ้ยว้าตกใจ ไฮ เอ็งไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยของใหม่อะเราเนี่ย กำลังหายใจเกือบสำลักน้ำ โอ้ อย่างน้อยก็ให้คุณเตรียมตัวก่อนก็ได้เพื่อนจะได้กรี๊ดแทน เสียงจะดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ทุกคนครับผมเล่นเกมนี้แบบจนเจอครบทุกอย่างรอบที่3แล้ว ผมยังชนะเกมนี้ไม่ได้เลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้โจ ลุงอีกแล้ว ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันที่พลาดไปพลาดตรงไหนอันนี้เป็นเกมแรกเกมเดียวเลยนะ ไอ้ลิฟต์100 ชั้นก็ผ่านมาแล้วแต่เกมนี้ยากที่สุดที่เคยเล่นมาเลยในบรรดาเกมจับผิดภาพประเภทนี้ทั้งหมดครับผมอันนี้ปกติปกติปกติ เนี่ยพอปกติแบบเนี้ยมันมีอะไรน่าไม่แต่รอบที่แล้วผมเฟลด่าน9เพราะว่าสงสัยอะไรที่ไม่ควรสงสัยแหละ รอบนี้ผมต้องเล่นให้ชนะแล้วฮะเพราะว่า นี่อัดมาจะ3 ชั่วโมงแล้ว คนอื่นเล่นกัน2 ชั่วโมงเองอย่างมาก แกรอบนี้ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแฮะ มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอที่ไม่มีอะไรติดต่อกันเนี่ย ไว้ใจไม่ได้ จริงด้วย3 ครั้งติดที่ไม่มีอะไรเลย โอเคอันนี้ขวดชาเขียว ปุ๊บ ด่าน8ละ เล่นเป็นจนแบบ ไวละถ้าเกิดแม่ ติดเจอตรงไออันแปลกๆนั่นเร็วเกิน ตรงนี้ โอเคไม่มีชายปรากฏตัวพระอาทิตย์ปกติ ปุ๊บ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 ลูกบอลปกติหมาปกติปุ๊บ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 กระจกปกติหุ่นปกติไอ้นั่นปกติ เรียบร้อย9 easy ปกติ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  ปกติปกติเรียบร้อยปกติทุกอย่าง let's go เอ้า yes โอ้โหกว่าจะผ่านแล้ว ได้ ending 2 อันในการเล่นทีเดียวเลยเหรอฉากจบที่1ฉากจบที่2เล่นทีเดียวผมได้2ฉากจบเลยเหรอ ดวงกูจะซวยไปไหนเนี่ย เอาตื่นจากความฝัน
なんだ、夢か。
เป็นฝันที่แปลกเหลือเกิน
これ、俺のデビュー作。
อ๋อนี่คือนิยายที่จะเปิดตัวฉันนี่นะ
寝るか。
ควรนอนต่อแหละ และอีก ending หนึ่ง yes เล่นจบทีเดียวได้2ฉากจบเลยฮะ คุ้มคุ้ม อ้าวไม่ดีว่าฉากจบเดียวแต่มันวนเกมกลับมาอีกรอบ เอาละฉากจบธรรมดา เมื่อกี้เป็น perfect ending ที่ได้และอันธรรมดาเหรอวะ เอาละเช็คดูแล้วครับผมฉากจบอีกอันนึงก็คือไออันที่เราเดินเข้าไปในแสงนั่นแล้วกลับมาที่ประตูศูนย์แหละครับผมมีแค่อันเดียวสรุปแป๊บไออันนี้ตื่น โอ้โหผม เสียเวลากับ เกมนี้เยอะมาก เนี่ย stream นี้มีคนนี้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงเองกูเล่นไป3ชั่วโมง 2.8 ชั่วโมง3แหละ